เรากำลังไปไหนกันคะ
ไปบุรีรัมย์
ไปบุรีรัมย์
สาริกาบุรีรัมย์นครนายก
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ คนนี้วงยี่สิบสองโล ขอนะคะ ขอพี่เถอะ
ขอขอเมื่อเช้านี้สิบโล พรุ่งนี้อีกยี่สิบสอง
เดี๋ยว
เดี๋ยว แล้วไปเจอกันที่งานนะคะ ไป
ถ้าหมวกหวานหวานนะ
ไม่มี
หมวกไม่ใส่เหรอ
ไม่ใส่ สวยดี
เสร็จของชุดมีอยู่
ไป
เกี่ยวชุดเลย
ถ่ายรูปเลยล่ะ ถ่ายตอนกลางกลางคืนกลางวัน
โอ้
ถ่ายให้ใคร
ถ่ายรูป
เดี๋ยวเดี๋ยว
บินกลับ
มา
คนนะ
ตีตัวมา
ยาวเลยเลย
ดรพิตารีคุณคุณทอง
โอ้โห
เห็นได้ทีวีแล้วค่ะเพราะเคยออกรายการคุณวุฒิตื่นมาคุยค่ะ
เอ่อเกี่ยวกับโหนใช่ไหมฮะโหนโอ้
โหนหญิงแห่งประเทศไทยค่ะ คนเดียวที่ทำพิธีบวงสรวงครอบเสียนแล้วก็ครอบเสียนพี่เอ
สวัสดีค่ะเฮีย
ครับขอบคุณครับวันนี้มาวิ่งด้วยนี่โอ้โห
ให้เกียรติมาวิ่งกับเราด้วย
จี๊ดมากสีจี๊ดมาก
โหนของเราวันนี้มาในแนวคอนเซ็ปต์บาร์บี้มากนะคะให้เข้ากับคอนเซ็ปต์ในช่วงนี้นะคะบาร์บี้ fever
ตีสี่ห้าสิบสามนาทีครับตอนนี้
แล้วนะคะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกสามนาทีค่ะ ทีมนำวอร์มด้านไหนเอ่ย ยกไปยกมือบอกสัญญาณหนูด้วยนะคะ
ทีมนำวอร์มด้านบนเลยนะครับตรงซากุระสีชมพูเลยครับ
สวัสดีค่ะพี่
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาเหมือนจริงๆเลยเหมือนวันรวมญาติจริงๆนะเนี่ย มาเจอกันแบบ เอาเอาเอาวันรวมวันรวม
ลงกี่โล
อยู่ไหน
อ๋อสิบสองกม
เอาได้ลูกมาแล้วมาแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ทีมนำวอร์มเตรียมตัวเลยนะคะ ตอนนี้เหลือเวลาอีกสามนาทีค่ะใครที่จะ warm up ค่ะเชิญที่จุดบริการเอ่อจุดตรงกลางได้เลย
ตรงกลางนะครับลานตรงกลางครับ
คนนำวอร์มจะอยู่ตรงไหนเอ่ย
คนนำวอร์มอยู่ด้านบนนี้เลยฮะ
ด้านบนเลย
เต้นตามบันไดนี่แหละครับ เดี๋ยวอาจจะมีกล้องก็เตรียมเก็บภาพนะครับอาจจะมีแบบหกเขมรตีลังกาอะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้มีท่าอะไรแปลกๆไหมครับทีมนำวอร์มฮะ
มาสามสาวสามสาวสามสาวนครนายกมาหาพี่มา อ่ะยืนตรงกลางเลยลูกตั้งแถวเลยเออเอาแถวหน้าแนวหน้าเลยนะเต้นแบบให้สะบัดเลยลูก
ถูกครับ
ใส่เต็มที่
อ่าครับอ๋อขออภัยครับคุณสิงห์ครูครับวันนี้นำวอร์มมีท่าอะไรแปลกๆไหมฮะ
ก็เป็นท่าธรรมดาก่อนค่ะ
อ่า
เดี๋ยวดูสไตล์ข้างล่ ก่อน
สไตล์ข้างล่างก่อน
ถ้าเกิดว่าเขาเขามันได้หนูก็จะให้เต็มที่เลย
ที่มันเปียกๆครับวันนี้พามากี่ท่านครับนำวอร์ม
แต่ วันนี้มาสองท่านค่ะครูอูแล้วก็ครูว่าง
ครูอุและครูบ้านครับอ่า
มาเที่ยวมาจากจันทบุรี
จากจันทบุร
มีสาวจันทร์บ้างไหมแถวนี้
ี อุ้ยคนจันทร์คนจันทร์
มีค่ะมีค่ะหนูค่ะ
คนจันทร์นี่ผู้หญิงก็สวยผู้ชายก็หล่อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ รู้หล่อเลยครับ เออเอออย่างนี้ป่ะขอเสียงคนจันทบุรีครับ ครับณบัดนี้นะครับขอเรียนเชิญครับเป็นเกียรติบันทึกภาพร่วมกับนักวิ่งทุกท่านนะครับนักวิ่ง ยี่สิบสอง เค ครับขยับเข้ามาตรงนี้เลยฮะทีมตากล้องบอกตรงนี้จะสวยมากเลยนะครับ หลังเส้นตรงนี้ครับเชิญครับโอเค
ค่ะ ขยับมาได้เลยนะคะ
ต้องหยุดหยุดฮะหยุดครับหยุดครับ ข้างข้างข้างหลังครับนักวิ่ง ยี่สิบสอง เค ข้างหลังครับ ตรงตรงเส้นเนี่ยมันจะเป็นเนินหลังเต่าต้องระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวข้างหลังจะไม่ทราบอ้าวบันทึกภาพก่อนฮะขอเชิญครับ
เดี๋ยวตอนนี้ให้ตากล้องนะคะบันทึกภาพเลยร่วมเก็บภาพความประทับใจ
เชิญครับเชิญครับ
นะคะให้เกียรติ ปล่อยระยะแรกนะคะเป็น นายกองโทอิสราสุขแจ่มใสนะคะท่านนายอำเภอเมืองนครนายกค่ะผอ.วันดีผอ.การท่องเที่ยวนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
พ่อเมืองแม่เมืองนะคะ
โอ้โหเห็นความร่วมมือของหลายหน่วยงานด้วยกัน
สาลิกาต่างๆด้วย
ครับ
ขอเรียนเชิญค่ะทุกท่านเลยค่ะ เก็บภาพร่วมกันนะคะ ด้านนี้อีกหนึ่งคนเองนะคะ
ครับด้านหน้านะครับนอกเหนือจากหลายๆองค์กรด้วยกันก็มีพี่น้องตระกูลบุรีด้วยนะครับ
ค่ะ ร่วมเก็บภาพความประทับใจร่วมกันนะคะเดี๋ยวทุกท่านนะคะจะร่วมปล่อยระยะแรกจะเป็นระยะ
ครับ
ยี่สิบสอง กิโลเมตรค่ะ
ครับจะปล่อยได้อีกสี่นาทีข้างหน้าครับคุณสามารถบันทึกภาพได้
ในเวลา
ภายในสี่นาทีจากนี้ครับ
ค่ะ พ่อเมืองของเราวันนี้ก็มาร่วมด้วยเป็นพ่อเมืองของนครนายก
ครับ
นะคะนายอำเภอที่ให้เกียรติมาตั้งแต่ช่วงเช้า ค่ะเป็นภาพที่สวยงามมากๆค่ะ ระยะ ยี่สิบสอง กิโลเมตรจะเป็น สีแดงนะคะ
ครับ
สีแดงนะจ๊ะระยะแรก เวลาวิ่งเข้าก็จะเป็นสีแดง
เดี๋ยวขอรับเกียรติจากท่านที่จะปล่อยตัวนะครับยืนด้าน หันหน้าเข้าสายกาบุรีอยู่ด้านซ้ายมือนะครับเพราะว่านักวิ่งจะออกซ้ายนะครับ นักวิ่งจะออกซ้ายนะครับขอบคุณครับปล่อยตัวนักวิ่ง ยี่สิบสอง เค ในอีก สามนาทีครับในอีกสามนาที เข้าเข้าพรมแดงนะครับเข้าพรมแดงครับ
ค่ะ
ระหว่างรอฮะเช็คนิดหนึ่งครับอันนี้มาจากจังหวัดไหนบ้างครับจากจังหวัดไหนครับ สุพรรณบุรีจากอ่างทองครับอ่างทอง
อ่าอันนี้แถวหน้าแถวหน้านะคะ
สมุทรปราการโอ้โห
ค่ะ
กรุงเทพค่ะ กรุงเทพนี่ยังไม่ซ้ำเลยนะครับ จันฮิพี่จันทบุรี
จันทบุรี
จากไหนครับ
กรุงเทพบางบอนค่ะกรุงเท
อ่า
พ
คนนี้นะครับ
ปราการค่ะ
สมุทรปราการ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเหมือนกันหนุ่มๆข้างหลังครับพี่มาจากที่ไหนฮะ
สระแก้วครับ
สระแก้ว เชิงเทรา สุพรรณ สุพรรณนี่โอ้โห หลายคนเลยอาจารย์มาจากไหนครับ ธนบุรีครับ ธนบุรีนะครับแหม
อ่ะขอเสียงนะคะระยะ ยี่สิบสอง กิโลเมตรหน่อยค่ะ
ปล่อยตัวในอีกสองนาที
อ้า วโห
วันนี้นะครับ
ค่ะ
ทีมมาเชลเป็นทีมจักรยานจากมิสเตอร์วี Bike Team นะครับแล้วก็ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพ ของตำบลสาริกาเป็น marshal ให้นะครับ
ยี่สิบสอง กิโลเมตรนะคะนำทีมโดยเจ้าป่านั่นเอง
ส่วนทีมที่มีลูกโป่งครับเช่นเคยครับ pacer และ sweeper ที่จะคอยให้กำลังใจนักวิ่งทุกคนครับจากทีมนมเย็น
เดี๋ยวขอแจ้งนิดนึงนะคะเดี๋ยวช่วงคนด้านหน้านะคะกรุณาเบี่ยงนิดนึงนะคะเพราะนักวิ่งเขาจะออกตัวแบบ
อ่าเพราะเดี๋ยวนักวิ่งออกซ้ายนะครับ
เร็วมากนะคะเร็วมากนะจ๊ะ ตอนนี้เตรียมตัวเลยนะ
ปล่อยตัวนักวิ่งในอีกหนึ่งนาทีครับ marshal พร้อมครับ marshal นักวิ่ง ยี่สิบสอง เค ถ้าพร้อมขอเสียงหน่อยครับ ปล่อยตัวใน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอบขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เจ้าเจ้า
สิบสองกิโล
โอกาสนี้นะครับผู้มอบรางวัลแฟนซีห้าอันดับนะครับขอรับเกียรติจากท่าน นายกองโทอิสลาสุขแจ่มใสครับนายอำเภอเมืองนครนายกครับขอรับเกียรติจากท่านนะครับเป็นผู้มอบรางวัลแฟนซีทั้งห้าอันดับบนเวที ด้านบนนี้ครับโอ้ขอโทษครับ
ขอบคุณเครื่องดื่มจากดร
อ่า
ทิตา
ครับคุณอะไรฮะ
ดร
ดร ทิตารีครับ ขอบคุณเพเซอร์อีกครั้งหนึ่งครับนมเย็น
เย้ขอบคุณค่ะ
ครับขอรับเกียรติจากท่านนายอำเภอเมืองนครนายกนะครับเป็นผู้รางวัลแฟนซีครับเดี๋ยวขออนุญาตนะทีมตากล้องครับทีมตากล้องเชิญเลยนะฮะเดี๋ยวเรามอบ
สองกิโลชายนะคะกำลังจะเข้าอีกคนนะคะ
ทีมทีมตากล้องครับตรงไหนดีที่สวยๆเอาตรงนี้เลยบนนี้ดีฮะ ตรงบันไดหรือบนนี้ดีครับ ตรงไหนดีฮะ ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เลยโอเค ตรงไหนดีฮะทีมตากล้องเพื่อให้ได้ภาพสวยๆพอโปรโมทออกไปแล้วแบบดูดีครับ ตรงไหนฮะ อันดับหนึ่งนะครับการประกวดแฟนซีอันดับหนึ่งครับเป็นของดรทิตารี
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ตอนนี้ถ้วยอันดับเอ่อถ้วยรางวัลนะครับ กำลังมาพร้อมเงินรางวัลครับ แปดแสนเก้าหมื่นบาทครับดร โอ้โห ขอเสมอนะครับให้กับผู้ที่ทำให้เรา มีรอยยิ้มนะครับสร้างสีสันให้กับงานครับในการแต่งชุดแฟนซีครับดรทิตารีครับอันดับหนึ่ง
วันนี้ท่านดรนะคะมาพร้อมกับผมสีชมพูพร้อมกับสบายสีชมพูมาในคอนเซ็ปต์ Barbie Girl
อันดับสองครับคุณรงชลีบุญนาโต
ลำดับสองค่ะ
โอ้โหมาในชุดชื่อนกอะไรฮะเนี่ย
นกอะไรคะ
อ่า
นกสาลิกา
เนี่ยเนี่ยผมผมผมจะไปหาสาริกามาคล้องคอแล้วเขาบอกโอ้โหพูดสาวรักสาวหลง
สวยมากๆ เธอไม่เดินกลับนะ
อะ
เธอบินกลับ
บิน ใช่แล้วขอบคุณครับอันดับสามครับคุณวณิชยาวงมากครับ แฟนซีอันดับสามครับคุณวณิชยาวงมากมาไหมครับนับ ห้าสี่มาไหมครับ มาไหมครับเงินรางวัล ห้าร้อยบาทจะเป็นของผมทันทีครับสาม สอง มาไหมครับไม่มาขอมอบอันดับสี่ก่อนนะครับคุณชอบล้อมพิมายครับแฟนซีคุณชอบล้อมพิมายมาในชุดเงาะป่า รับรางวัลไปเลยครับ
ยี่สิบสองกิโลหญิงนะคะ ที่เอาปลามาด้วยนะคะ รุ่น สามสิบสามเก้านะคะ
ขอบคุณครับอันดับห้าครับมหัศจรรย์พ่วงความสุขครับใครเอ่ยนี่ ขออนุญาตท่าน
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนขวัญใจน้องฟิล์มนี่ครับ
สไปเดอร์แมนบอกโอ้โหช่วงนี้เพลียปล่อยใยเยอะไปหน่อย
แล้วแบบนี้ครับขอบคุณท่านนายอำเภอเมืองนครนายกนะครับท่านนายกองโทอิสราสุขแจ่มใสครับเป็นผู้มอบรางวัลแฟนซีทั้งห้าอันดับครับ
ด้าน รางวัลนะคะ ทีมงานจ๋าถ้าได้ใบแล้วนะคะวิ่งมาได้เลยนะเอามาให้ด้านพิธีกรด้านหน้าเลย
โอ้โหนี่จังหวัดจันทบุรีที่สมาชิกมาเยอะนะครับเราก็มาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่จากจันทบุรีก็มาเยอะนะท่านอดีตรองพงษ์พัฒน์อุปกูลก็มา นี่รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็พี่เสรีก็มาครับนี่โอ้โห
เขาบอกว่าการวิ่งกีฬาคือยาพิเศษ
ครับ
รางวัลแรกเราก็มอบไปแล้วเป็นรางวัลแฟนซี
พี่แจ๊บ เป็นไง
กว่า สองพันคนนะคะ
ได้เท่าไหร่
ไปเมืองจันทร์ อยากจะพักที่พักริมหาดวิมาน
นูน่าจะติดนะ
เลยนะครับ
นูน่าจะติดนะ
เป็นที่โค้กรีสอร์ท
ไม่พี่นุ๊กป้ายอันนี้สวัสดีค่ะไม่มาค่ะ
สวยลอง search ไปดูแล้วโอ้โหสวยมาก
อ๋อนูไอ้นี่
ใช่ ตามหลังพี่มาเหรอ
เออพี่วนมาก่อนเยอะเหมือนกันอ่ะ
เหรอ
ก็เชียร์คนจันทร์นี่แหละ
นูน่าจะวิ่งประมาณเจ็ดเจ็ดหกป่ะประมาณนั้นอ่ะ
เริ่มอยู่เป็นเริ่มอยู่เป็น
เป็นหมู่บ้าน
โอ้มันยี่สิบสองโลเนาะ
เออ เดี๋ยวอีกเออราคาราคาไม่แพงเอออยู่เป็น
อยู่เป็นนะคะ
ครับนักกีฬากำลังทยอยเข้ามานะครับ กำลังใจเต็มเปี่ยมใส่เข้าไปรอห้าร้อยเมตรยี่สิบเมตรสามสิบเมตรใส่ไปเลย
โอ้โหนี่เสียงคุณคุณเหมือนพี่กำธรหรือเปล่าเนี่ย
แม่น
แรง
เดี๋ยวจะแย่งอาชีพแกงส้ม
อ่า เนี่ยวันนี้ต้อนรับ คุณนายด้วยครับรองอดีตภรรยาอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีครับ ฮะ อะไรครับพี่กำธรครับ
ทำงานหน่อยทำงานหน่อย
พี่กำธรอยู่แถวไหนครับเนี่ยพูดถึงแดนเซอร์
แดนเซอร์อยู่ด้านหน้าแกงส้ม
อ๋อแล้วครับเดี๋ยวผมไป
เร็วเร็วเร็วจะช้า สู้ๆครับสู้ๆนิดเดียวครับเข้าเส้นชัยแล้วครับ
ฝ่ายลงทะเบียนครับถ้า
สิบกิโลช่องกลาง
รุ่นไหนครบแล้วส่งมาได้เลยนะครับจะมอบรางวัลทันทีครับ
ช่องกลางเลยครับ หกกิโลช่องซ้ายมือสุดนะครับ
รุ่นหกกิโลเมตรหญิงนะคะเอ่อ มันจะมีคนนึงนะคะคุณรัตดาแซ่ลีนะคะไม่มีป้ายเราขอตัดสิทธิ์นะคะเราขอคนที่มีป้ายตามกติกานะจ๊ะ ตามกติกานะจ๊ะโอเคใบอยู่ในมือหนูแล้วนะหนูจะประกาศสำหรับคนที่มีใบนะคะ
สู้ครับที่สองโลครับ
ใครที่รุ่นไหนยังไม่ประกาศอย่าเพิ่งประท้วงกันนะคะใจเย็นๆ
ที่สองโลขวาสุดเลยครับขวาสุดเลย
บางคนยังไม่มาลงทะเบียน
ยินดีด้วยนะครับเก่งมาก หกกิโลซ้ายมือสุดเลยครับ ใครว่างเอายาดมให้แดนเซอร์หน่อยครับแดนเซอร์จะเป็นลมนะครับ ยังเหลือไหมยังแข็งแรง นี่สองโลเชิญเลยครับ ขวาสุดเลยครับ
เราจะไล่ประกาศ
ครบครบแล้วใช่ไหมอ่า มอบรางวัลในรุ่นต่อ
ยกมือให้หนูหน่อยนะรอด้านข้างหนูเลยนะสั่งรุ่นหนูประกาศค่ะ แถวเลยค่ะที่หนึ่งคิวเลยค่ะเดี๋ยวขออันนี้ก่อนนะเพราะว่าเขามาครบก่อนแล้วครบหรือยังคะ โอเค ที่รวมทีมเลยรวมทีมเลยรวมทีมรวมทีมเลยหนึ่งถึงห้า ใครครบก่อน
ในโอกาสนี้นะครับผู้มอบรางวัลนะครับขอเชิญคุณชัยรัตน์ปิ่นแก้วครับ
แล้วก็สี่สิบสี่เก้าหญิงนะคะ
มอบ overall ชาย สิบสองกิโลเมตรครับทิตินันทองดี
เป็นยังไงมั่ง
เป็นยังไงมั่งก็ตามสภาพครับวันนี้
สนามวิ่ง สุดไหม
ก็มีเนินเป็น rolling มีเนินเป็น rolling ก็
อันดับหนึ่งคุณคุณภัทรพงษ์วงศ์พีระครับ
โดยรวมโอเคป่ะ
โดยรวมโอเคนะสนาม
อากาศก็ไม่ร้อนด้วยนะพี่เนาะ
ใช่อากาศไม่ร้อน
มีทั้ง
แต่เสียอย่างเดียวเราไม่ได้ตังค์
โล่แล้วก็เงินรางวัลครับ ทุกอันดับ
โอเคขอบคุณพี่น้อยค่ะ ทำไมไปไกลจัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
กิโลเมตรเตรียมตัวนะจ๊ะ
เหรอแจ๋วแจ๋ว
อุ้ยเจ้าว่า
สองกิโลเมตรไปรวมเพื่อนมาเลยจ้ะ
ไม่ตามเขา
ยังคงได้รับเกียรติจากท่านนายอำเภออีกหรือเปล่าครับอีกหรือเปล่า อีกใช่ไหมครับ
โอ้ยสองชั่วโมงใครจะ
สี่สิบถึงสิบเก้าปีหญิงนะครับหกกิโลเมตรครับอันดับหนึ่งคุณรัศมีธานะ
วันนี้มาในธีมที่แบบว่า
เวช ครับผมเชิญครับ
เซ็กซี่เบาๆละเต้นละเต้น
เซ็กซี่มากเลยอ่ะ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สัมภาษณ์นะ พิธีกรสัมภาษณ์
เป็นไงบ้างคะยี่สิบสองโลวันนี้
ต่อไปขอให้เกียรติจากอาจารย์พิญญาสุวรรณจักรครับเป็นผู้มอบรางวัล
อะไรครับ
เป็นรุ่นหกกิโลเมตรหญิงต่ำกว่าสิบแปดปีครับอันดับหนึ่งถึงห้า
ตายอยู่แล้ว
ไม่
บอกไม่มีเนินโห
สิบโลยังได้อยู่
เนินทั้งนั้นเลย เก่งมากพี่เจี๊ยบเก่งมากค่ะ ที่สอง
อาจารย์พิญญาครับคนสร้างเมืองนี้เลย
วิ่งอีกสิบโล
เมือง
ได้ไหม
เอ่อ
เดี๋ยวจะวิ่งกลับที่พัก
สาริกาบุรีนี่แหละครับ
วิ่งกลับที่พักไปเลย
อาจารย์ครับ
อันดับสองคุณมนตารุมโนชัยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เจ้าป่า
ป้ายกแรงๆหน่อย
อันดับสามคุณสมศักดิ์เกียรติชัยค่ะ
อ่าดูพุง
ครับน้องวลิศลาปิ่นแก้ว
เจ้าเจ้า
ต่อไปเป็นการมอบรางวัล
เจ้า
สองกิโลเมตรต่ำกว่าสิบแปดปีชายครับ
เจ้า
สิบแปดปีชาย
ป้าไปไหนอ่ะ
ต่อไปครับต่ำกว่าสิบแปดปีชายครับระยะทางที่สองกิโลเมตรปีกรมูลชอบครับ
เจ้าเจ้าเจ้าไม่ร้อนยังไงไม่รู้
จากทีมงานก็เขียน
อันดับสามคุณมุกดาชัยมโนค่ะหนูอ่านตามลายมือนะคะ
พี่อัดคลิปลงช่อง ได้ที่เท่าไหร่
และอันดับสี่คุณอารีบุญเอี่ยม
แจ๋วระยะกิโลน่ะ
บุญเยี่ยมค่ะอันนี้เขียนว่าอ่านค่ะขออภัยค่ะ พร้อมเปลี่ยน
หญิงนะครับ ยี่สิบสอง กิโลเมตร
เป็นยังไงบ้าง
อันดับหนึ่งครับคุณเดือนเพ็ญพ่วงกุล
เจ๋วไหม หนูได้เงินกี่บาท
นะ
ได้ตังค์กี่บาท
เกษตรสนามเป้าครับทุกอาทิตย์
เอาออกมาให้พี่ให้หมดเลย
ช่องห้า
เจอกันได้
อันดับสองครับคุณอภิสราโพภัยจิตครับ
ชอบไหม
ชอบไหม ชอบไหม ชอบไหมชอบไหม สนามนี้เป็นไง
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ดรครับอย่าลืมนะพี่ดรนิดนึง
พ่อ
ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ
เจอเนินยาว
ห้า หกโมงครึ่งนะครับทางช่องห้าทุกวันอาทิตย์ครับเกษตรสนามเป้าต่อไปนะครับเป็นการมอบรางวัลในรุ่น
มีอะไรฝากบอก
รุ่นต่ำกว่า สิบแปด ปีชาย ยี่สิบสอง กิโลเมตรค่ะ อันดับหนึ่งเขารับไปแล้วนะคะอันดับสองคุณพินพัฒน์ไครกลางค่ะ อันดับสองคุณพินพัฒน์ไครกลางรับเลยค่ะลูก
จะได้หล่อๆแล้วแข็งแรงเหมือนหนูไง
ผู้มอบรางวัลนะครับขอรับเกียรติจากสจล้านครับอดีตรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองครับเป็นผู้มอบขอเชิญครับ
นะแนะ ฝากบอกพี่ๆน้อง
เป็นประธานที่ปรึกษา ทุกสาขาของ บุรีด้วยนะครับของบุรี
ไว้เจอกันใหม่นะ
อันดับสามคุณพงไทย